เป็นเย็บเสร็จแล้วนะคะ ตรง ถ้าพับอย่างนี้ ตรงโค้งตรงนี้ค่ะ ตรงโค้งตรงนี้จะเป็นจมูก ตรงนี้จะเป็นคางนะคะ สังเกตว่าคางจะเข้ามาลึกตรงนี้ก็ อันนี้ตรงคาง นะคะ ตรงเหลี่ยมคาง อันนี้ตรงจมูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่แผ่นกรองนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ไปดูการสร้างแบบกันเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มี่จะมาชวนทำหน้ากาก อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะปรับแบบขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะคะ ลองมา ดูวิธีการสร้างแบบเลยนะคะ สร้างแบบด้วยกันเนาะ พับครึ่งของกระดาษ เอ สี่ นะคะ พับตามแนวนอนของกระดาษ เอ สี่ นะคะ พอเราพับกระดาษนะคะ เราจะใช้ตรงสันทบตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงสันทบตรงนี้นะคะ พอเราได้กระดาษอย่างนี้นะคะ เราวัดเข้ามา จากมุมนี้เข้ามา สิบสาม เซนติเมตรนะคะ สิบสาม เซนติเมตร ตรงนี้ลงมา สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะคะ เส้น ตรง ตัดเส้นตรงก่อนนะคะ จะวัดตรงจมูกก่อนนะคะ เราจะทำตรงจมูกนะคะ ตรงนี้ลงมา สี่ เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้เข้ามา สองจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ตีเส้นตรงนี้เลยค่ะ แบ่งครึ่ง วัดขึ้นมา ศูนย์จุดสาม เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ โค้งตรงนี้เลยนะคะ จากตรงนี้ลงมา สี่ เซนติเมตรนะคะ จากนี้วัดตัดเฉียงเลยค่ะ วัดตรงนี้เข้ามาสี่เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้มาอีก สี่เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ลงมา จากตรงนี้ลงมานะคะ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ สองเซนติเมตรค่ะ ตีเส้นตรงเลยค่ะ ตีเส้นตรงเลยนะคะ ฝั่งนี้ โค้งตรงนี้รับกันเลยนะคะ ตรงจมูกเรียบร้อยนะคะ เรามาทำตรงคางนะคะ จากตรงนี้ลงมา เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะคะ จากตรงนี้ลงไป เจ็ดจุดห้า จากนี้เข้ามา สาม เซนติเมตรนะคะ จากนี้มา สาม จากนี้ขึ้นมา สามจุดห้า เซนติเมตรนะคะ เอาใหม่ โทษทีค่ะ จาก จากนี้ลงมา เจ็ดห้า วัดนี้เข้ามา สาม ตรงนี้เข้ามา สามจุดห้า ตีตรงมานี่เลยนะคะ หากึ่งกลางระหว่างสอง หากึ่งกลางนะคะ ตรงนี้นะ วัดขึ้นมา ศูนย์จุดสาม นะคะ ก็ตีเส้นเลยค่ะ ศูนย์จุดสาม พอได้ตรงนี้วัดตรงนี้มานี่นะคะ จากนี้ลงมา ห้า เซนติเมตรนะคะ ขึ้นมานี่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ถ้าใครไม่มีบรรทัดโค้งก็ตีตรงอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆโค้งตรงนี้นะคะ นะคะ ถ้าใครไม่มีบรรทัดโค้งนะคะ นะคะ แค่นี้เรียบร้อยนะคะ วัดเข้ามา หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร เวลาเราจะไว้เย็บเราก็จะเผื่อนะคะ ตีเส้นตรงนี้ หนึ่งจุดห้า นี่ค่ะ เราก็พับตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมิจะกดรอยให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะกางออกมานะคะ กางออกมาก็จะได้อย่างนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นจมูก ตรงนี้จะเป็นคางนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ค่ะ การตัดแบบก็พับตรงที่เราพับไว้เนี่ยค่ะ หนึ่งจุดห้า เราพับเข้าไปเลยนะคะ นะคะ ตัดตามรอยที่เราวาดเลยนะคะ เดี๋ยวเราตัดแบบเสร็จเราก็ไปวางผ้าเลยนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ มาวางผ้าเลยค่ะ เวลาเย็บนะคะ ตรงนี้จะเย็บเผื่อ เผื่อเย็บตรงนี้เข้าไป ศูนย์จุดห้า นะคะ หรือว่า หก มิลก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นรอยเย็บนะคะ นะคะ หก มิลนะคะ หรือว่า ศูนย์จุดห้า ก็ได้นะคะ เย็บไปเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาตัดผ้าที่เป็นแผ่นกองนะคะ ผ้าที่เป็นแผ่นกอง อันนี้เราแยกไปก่อน ผ้าที่เป็นแผ่นกองเราก็ใช้แบบนี้ค่ะ วัดเข้ามา สี่ เซนติเมตรนะคะ สี่ เซนติเมตร พับไปค่ะ นี่ค่ะ ตัดผ้าสาลูเลยค่ะ เวลาเราตัดผ้าเราจะตัดอีกแบบก็ได้นะคะ เวลาเราตัดผ้าเราพับครึ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตัดผ้าเราจะตัดได้สองแบบนะคะ เดี๋ยวเวลาเราตัดผ้าเราก็พับครึ่งอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาตัดผ้าอีกแบบหนึ่งนะคะ เราจะได้ผ้าสองชิ้น แล้วก็พับครึ่งอย่างนี้ นี่ค่ะ หันให้ชนกันอย่างนี้นะคะ วางแบบลงไปแบบนี้เลย วางผ้าได้หลายแบบนะคะ แล้วแต่ถนัดเนาะ ตัดเข็มหมด ค่ะ แล้วก็ตัดได้เลยค่ะ เวลากางออกมาก็จะได้ผ้าเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ตัดผ้าสาลู ผ้าสาลูเราก็พับครึ่งอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะตัดผ้าสาลูแค่ชิ้นเดียวนะคะ เราก็นำผ้ามาวางแบบมาวาง สันทบนะคะ วิธีการวางผ้าวางได้หลายแบบนะคะ แล้วแต่คนถนัดเนาะ ตัดแบบไปค่ะ พอกางออกมาจะได้แบบนี้ นี่ค่ะ เซตหนึ่งจะมีสามชิ้นนะคะ นี่ค่ะ ผ้าสาลู เราจะนำไปเย็บพับริมตรงนี้นะคะ เย็บตรงนี้ สองด้านนะคะ แล้วก็จะเย็บมุมนี้พับอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะมุมนี้นะคะ ตัวนี้ก็เช่นกันค่ะ จะพับเย็บตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เย็บสามชิ้น แล้วเดี๋ยวเย็บให้ได้สามชิ้น แล้วก็มาประกบนะคะ แล้วก็ค่อย มาใส่ยางยืดนะคะ ยางยืดจะใช้อยู่ที่ ยางยืดจะใช้ห้าถึงเจ็ดนิ้วนะคะ ของมี่จะใช้อยู่ที่หกนิ้วค่ะ เดี๋ยวนะคะ elastic elastic จะใช้อยู่ที่หกนิ้วนะคะ หกนิ้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ตัดสองเส้นนะคะ อันนี้หกนิ้ว สอง หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวไปเย็บกันเลยค่ะ เย็บฝั่งนี้ เย็บฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้ไม่เย็บ